การฟังเทศน์ภาคปฏิบัติของโยมมารดาหลวงตา สวัสดีครับ ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าครับนำธรรมะมาฝากครับวันนี้ ในหัวข้อธรรม การฟังเทศน์ภาคปฏิบัติของโยมมารดาหลวงตา เทศน์โดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบันตาดครับ พอพูดอย่างนี้เราก็ย้อนถึงโยมแม่เรา โยมมารดาเราไม่รู้ภาษีภาษาอะไร ตั้งแต่หนังสือก็ไม่ได้นะโยมแม่เรา ไม่ได้หนังสือสักตัว คนเฒ่าคนแก่มีหนังสือที่ไหนไปเรียนพอจะรู้เวลาเอามาบวชแล้วเราเทศก็เทศภาคปฏิบัติ โยมแม่ก็เคยฟังทางภาคปริยัติมาแล้วมากต่อมากเพราะโยมแม่ชอบอัด ชอบทำมาแต่ไหนแต่ไร ฟังธรรมนี้ฟังมากทีนี้เวลาเราเอามาบวชแล้วเราก็เทศธรรมะภาคปฏิบัติ โยมแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ครั้นฟังไปฟังไปจิตสงบได้สงบได้ต่อไปสงบได้อย่างรวดเร็ว เวลาภาวนาธรรมดานี้ บังคับจิตให้สงบบางทีนั่งจนหลังจะหักมันก็ไม่ลง มันฟัดมันเบี่ยงกันอยู่ระหว่างอารมณ์กับใจมันไม่ยอมลงให้พอมาฟังเทศแล้วมันค่อยกล่อมกันลง จิตรู้อยู่นั้นธรรมะสัมผัสสัมพันธ์ตลอดเวลาตลอดเวลา จิตก็คล้อยตามตามแล้วลงนี่โยมแม่พูดเอง เรียกว่าแม่ลงลูกก็คือโยมแม่ของเราลงจริงๆลงโดยหลักธรรมชาติไม่ทราบว่าเราเรียนมามากน้อยเพียงไร ทราบแต่เพียงว่าเป็นมหาเวลาออกปฏิบัติความลึกตื้นหนาบางแห่งจิตใจของเรานี้เราไม่เคยเล่าให้โยมแม่ฟัง ตั้งแต่การบวชเป็นไปจนกระทั่งถึงออกปฏิบัติกลับมาเป็นอาจารย์สอนโยมแม่เราไม่เคยเล่า เรื่องความเป็นมาของเรา ให้โยมแม่ฟังเลยไม่มีเป็นเหมือนคนทั่วๆไปที่จะเล่าในฐานะแม่กับลูกนี้ไม่เคยมี ถ้าเข้าไปพูดก็มีแขกมีคนเข้าไปเทศนาว่าการแล้วเข้าไปก็เทศ จบแล้วก็ออกมาก็มีท่านปัญญา หลวงปู่ปัญญาปัญญาวัตถุเป็นผู้ตามอัดเทปไว้ โยมแม่คั้นฟัง ไปฟังมาจิตรวมละสิรวมเข้ารวมเข้าต่อไป เลยฟังเทศ พอเริ่มเทศนี้จิตจดจ่อเท่านั้นลงเลยไม่ต้องได้บังคับ ไม่เหมือนนั่งภาวนาลำพังบังคับแทบเป็นแทบตายก็ไม่ได้เรื่อง บางทีมันต่อสู้เราเสียจน นั่งหลังจะหักก็ไม่ได้ผลอะไรเลยแต่ฟังเทศนี้พอหนักเข้าหนักเข้าไม่เว้นแต่ละครั้งเลย ที่จิตจะลงไม่ได้ไม่มีทุกครั้งเทศพอเริ่มเทศจิตเริ่มจ่อนี้ธรรมะก็ข่อมลงไปข่อมลงไป แน่วแน่เลย นี่โยมแม่พูดเอง เราไปเทศแต่ก่อนคนไม่ค่อยมาก ถ้ามีแขกคนมา ถ้ามีฝ่ายผู้หญิงมาก เราก็ยกผลประโยชน์ให้ฝ่ายผู้หญิงเสีย ผู้ชายมาด้วยกันก็ให้ผู้ชายตามเราเข้าไป ไปฟังเทศที่ครัว ซึ่งมีผู้หญิงอยู่นั้นทั้งฝ่ายโยมแม่ก็เป็นนักบวชอยู่นั้นด้วย แขกคนที่มาหา ไปพักที่ครัวก็ไปเทศที่นั่น เอาโยมแม่ฟังเทศมาตลอด ที่ได้ฟังประจำเลยก็คือเทศให้ เผาพงาฟัง อันนี้เทศฟังเป็นประจำจนติดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าวันไหนเราไม่ได้เข้าไปเทศวันนั้นเสียดายตลอดเลยว่าอย่างนั้น มันเป็นอยู่ในจิตทั้งทั้งที่ทราบแล้วว่าเราจะไม่เข้ามา เช่น จะประชุมพระบ้าง หรือมีธุระจำเป็นไม่ได้มาในระยะนั้นบ้าง เราก็บอกล่วงหน้าเอาไว้ แม้ทราบแล้วก็ยังเสียดายอยากให้มาตลอดเวลาคือ ไม่ได้มาจิตมันก็ดิ้นมันดีดภาวนาไม่ค่อยดี ถ้าไปแล้วฟังเทศนี้ลงทุกครั้ง ตอนที่หนักมากเข้าไปในผลประโยชน์ที่ได้มากก็คือ เทศสอนเผาพงา อันนี้เราไปเทศทุกคืนทุกคืนจนได้หนังสือมาสองเล่ม หนาเสียด้วยศาสนาอยู่ที่ไหนและธรรมะชุดเตรียมพร้อมนี่สองเล่ม เทศทุกคืนทุกคืนโยมแม่ไปฟังทุกคืน ได้ผลทุกคืน ทีนี้เวลาทางนี้จะกลับไปนี้ก็ขอบอกไม่เลย นี่หากว่าไม่มีแขกมีคนจะมาขอนิมนต์อาจารย์ วันว่างขอนิมนต์มาเทศอบรมแม่บ้าง เพราะการฟังเทศนี้สะดวกมาก ต่อจิตใจที่ฟังแล้วรวมลงสงบลงทุกครั้งไม่มีพลาดเลย ไม่ได้เหมือนที่เราภาวนาอยู่โดยลำพังตนเอง แล้วดีดดิ้นมันไม่ค่อยลง แต่พอฟังเทศนี้ไม่ต้องบังคับ พอจิตจ่อลงไปสติตั้งลงตรงนั้น เทศนี้จะกล่อมลงกล่อมลง ลงเองลงเองสุดท้ายเรียกว่าไม่มีพลาดเลย กันไหนก็กันนั้นรวมได้ทุกกัน เพราะฉะนั้นเวลาไม่มีแขกมีคน อาจารย์ว่างเมื่อไหร่ก็ขอนิมนต์อาจารย์เข้ามาเทศให้แม่ฟังบ้าง พอเป็นเครื่องบำรุงจิตใจ แม่ได้ผลทุกวันทุกวัน นี่ลงอย่างนี้จากนั้นมาก็พูดเองนะ โดยที่โยมแม่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่ากรรมฐานเป็นอย่างไรธรรมะปฏิบัติเป็นอย่างไร แต่โยมแม่เคยฟังทางด้านปริยัติมาก่อนมากต่อมากแล้ว พระท่านเทศให้ฟังทีนี้มาฟังภาคปฏิบัติก็คือเราเองเป็นคนไปเทศ โยมแม่เข้าใจได้เองนะ เวลาไม่มีแขกมีคนมาขอนิมนต์อาจารย์มาเทศสอนแม่ คือตอนแก่มานี่เรียกว่าอาจารย์นะแต่ก่อนเรียกมหา เพราะทิฏฐิ มันถือด้วยกันทางนั้นก็ถือสิทธิ์เป็นแม่ทางนี้ก็ถือสิทธิ์ทางเป็นลูกลูกกับแม่ก็ไม่ลงกันเรียกว่ามหาเท่านั้น ครั้นต่อมาก็เรียกอาจารย์เดี๋ยวนี้ขึ้นมาอาจารย์เต็มปากแล้ว อาจารย์ว่างเมื่อไหร่แล้วขอนิมนต์มาเทศสอนแม่บ้าง แม่ได้ผลทุกคืนนะจากนั้นก็บอกเทศอาจารย์พูดตรงๆเลยนะ เทศอาจารย์ ไม่เหมือนเทศ ใคร แม่ฟังมาทางด้านปริยัติฟังเท่าไหร่แม่ก็ไม่ได้เห็นผลประจักษ์ในจิตใจเหมือนอาจารย์เทศนี้เลย ไม่ได้เทศ ว่าเทศภาคปฏิบัติ อะไรล่ะ ไม่ว่าแต่ไม่เหมือนเทศอาจารย์เทศนี้เลย อาจารย์เทศนี้ลงได้ทุกคืนแน่วแน่ทุกคืนเลยต่างกันอย่างนี้ เทศอาจารย์จึงต่างใครอยู่มากว่าอย่างนั้นพูดเองนะ เทศไปเทศไปจิตมันก็ลงของมันเองเราก็ยอมรับแล้ว โยมแม่จึงลงเกี่ยวกับเรื่องการเทศนาว่าการเทศบางทีก็มีธรรมะที่ควรจะสูงมันก็ไปของมันเอง พุ่งไปเลยโยมแม่ติดเทศของลูกออกปากพูดเลยว่า ยอมรับว่าเทศอาจารย์ไม่เหมือนใคร เทศจี้เข้าไปในจิตเทศอะไรตีเข้ามาในนั้นนั้นจนกระทั่งจิตรวมได้ทุกครั้ง เทศผู้อื่นท่านเทศท่านไม่ได้เทศอย่างนี้ท่านเทศไปทางนู้น เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ นิทานนั้นนิทานนี้เราก็ฟังเพลินไปข้างนอกเสีย ไม่ได้เข้ามาข้างในแต่อาจารย์เทศนี้เทศดีเข้ามาข้างใน จิตมันก็ลงโยมแม่พูดเอง จึงบอกชัดๆเลยทีนี้ เทศอาจารย์นี้แม่ยอมรับทุกอย่างเลยลงจิต จิตลงจริงๆ เวลานานเข้าแม่ก็บอกว่า แม่นี้หูสูงแล้วนะ คือถ้าไม่ได้ชิด ใช่เทศอาจารย์มันไม่ลงนะจิตถ้าเทศอาจารย์มันลงได้ง่ายหูสูงแล้วนะทางนี้แม่กับลูกก็แย่กันไป ระวังนะหูสูงเดี๋ยวเป็นหูหมานะเราว่าทางนั้น ก็แวดขึ้นมาเลยมันจะเป็นหูหมาอย่างไรหูคนมันก็เป็นตรงที่สูงๆนั่นแหละ ยอมรับนี่ ลง โยมแม่ลงจริงๆบางทีเราพูดถึงธรรมะขั้นสูงๆเอาจนเต็มเหนี่ยวตามทางสายธรรมที่เทศไปบางทีมันก็เกี่ยวข้องกับตัวเอง ถึงการเวลาที่จะดับจะเป็นจะไปหรือจะเป็นจะตายอะไรมันก็ว่าของมันไปตามเรื่อง ด้วยหลักความเป็นจริงของธรรม โยมแม่ร้องไห้เลยเชียวโอ้ยแม่ไม่อยากได้ยินเลยอย่างนั้นไม่อยากได้ยิน มันจะต้องได้ยินผู้ฟังอยู่นี้ไม่อยากได้ยินก็ ผู้จะเป็นจะตายด้วยกันทุกคนอย่าไปหวั่นไหวภายนอกสิ เรื่องความเป็นความตายเป็นหินลับปัญญาให้พินิจพิจารณาให้มันคล่องแคล่วในเรื่องความตายแล้วจะไม่กลัวตายเราก็บอก อย่างที่พูดนี้เราไม่ได้พูดด้วยความกล้าความกลัวอะไร เลยเราพูดตามหลักความจริงก็ต้องพูดอย่างนี้แม่จะมาเสียใจทำไม เราก็พูดอย่างนั้นโอ้ยแม่ไม่อยากได้ยินเลย คือมันเหมือนเป็นรูปเป็นภาพเราเข้าไปที่ ปั๊บแล้วเหมือนกับดีดผึงไปเลยหายเงียบไปเลยทีนี้มันหมดหวังเสียอกเสียใจไม่อยากให้ตายความหมาย เวลาพูด มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นความตายถึงการมันจะไป มันเป็นอย่างไรในจิตนี้มันบอกตรงๆบอกเลยพุ่งไปเลย นี่แหละโยมแม่ร้องไห้แม่ไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ยินก็ให้ได้ยินเสียนะโยมแม่เองก็เป็นอย่างนี้ล่ะ เรื่องความเป็นความตายสำคัญที่จิต มันคล่องตัวหรือไม่คล่องตัวอบรมดีหรือไม่ดีเท่านั้นถ้าอบรมดีแล้วก็เป็นอย่างที่ว่านี้ไม่มีอารมณ์อะไร ความเป็นกับความตายไม่มีน้ำหนักยิ่งหย่อนกว่ากัน มีเท่ากันเพราะเป็นความจริงด้วยกัน เป็นสมมุติด้วยกันปล่อยสมมุติด้วยกันมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจิตเวลามันได้พอทุกอย่างแล้วมันปล่อยหมดจริงๆไม่ได้มีอะไรเหลือขึ้นชื่อว่าสมมุติไม่มีเลย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด อุดรธานีเทศเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับหัวข้อธรรมะ ในหัวข้อที่ว่าการฟังเทศน์ภาคปฏิบัติของโยมมารดาหลวงตาครับ พบกันใหม่กับสาระดีๆจากทางช่องของผู้จัดนะครับสำหรับ คลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ